อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหม ขอเสียงคนจริงใจดังๆหน่อย เยอะเลยโสดหรือเปล่า โสด อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง เป็นสัญลักษณ์ว่ารักและใจดีกระดิกนิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำและชอบทำไมช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนที่ดีแถวนี้มีไหม ยกมือขึ้นมา
ลูกน้อง
แล้วก็ทำท่าปะแป้ง
น้อง เดี๋ยวน้องพอกันนี่แม่จะไปเต้นเนินดูดีก่อนเรื่องนี้ พายังต้องวิ่งอย่างอะลูกลูกก็ต้องวิ่งอย่างอะถ้าจะจับปักหัวมันล่มหมดได้ แม่ไทยเกมเป็นอย่าง
รีบกินเรไร กล่อมลึกในกล่อมใจชาวทุ่งเสียงพิณตรึงตรุงคอควายก็คอควายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพร ไม่หอมใครอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่าช่วยร้องหน่อย ต้องเกลียด ถ้าอยากดูตัวเปิดประตูเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะท้าแป้งรอ รีบกินเรไรกล่อมลึกในกล่อมใจชาวทุ่งเสียงพิณตรึงตรุง ขอควายก็ของงามบ้านนา ส่วนแก้มชามไร ไม่หอมไกลยังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาของข้าแกรักข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟน ไม่เห็นเกี่ยวข้าเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนสาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเป็นคนเมาเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดตาไป ไม่มีพี่แดนเซอร์เลยอ่ะอุ้ย เปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะท้าแฟนลอง ขอบคุณค่ะ
ผ่านพ้นไปในช่วงต้นข้าวคอมโบ
ต้นข้าวคอมโบ
ขอบคุณสำหรับพี่ม่อนด้วยนะครับผมหลังจากหายไปหลายงาน
ค่ะ ใช่คนก็ถามหาเยอะนะคะพ่อแม่จ๋า
นี่ จ้าลูก
หนูขออนุญาตอย่างนี้นะคะขอขอบคุณพ่อแม่ที่มาเป็นกำลังใจให้หนูด้านหน้าเวทีเสียงประมือให้พ่อแม่ทุกคนเลยจ้า
จ้า นี
ยังอยู่ด้วยกันแต่เดี๋ยวหนูจะขออนุญาต
่ ครับ
เพราะว่ามีแฟนเพลงที่อยู่รอบๆเยอะมากนะคะแล้วหนูจะเดินลงไปพบทุกคนเลยขออนุญาตกราบประทานอภัยให้ลงก่อนนะคะฝนหยุดแล้วไงคะก็เลยแบบอยากลงไปพบทุกคนเลย
อ่า จ้าลูก นี่ นะครับผมก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับผมขอบคุณสำหรับทุกท่าน วันนี้ครับกับทีมงานของน้องต้นข้าวเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆนะครับกับในค่ำคืนวันนี้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผม และแน่นอนครับฝากอีกหนึ่งทีมงานไว้ด้วยกับทีมงานของพลังการนะครับ ทีมฟุตบอลแห่งจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งน้องต้นข้าวก็อยู่ในนั้นด้วย
เอาลงไปข้างล่างอะดิเนาะ
นะครับผมก็สนับสนุนเนาะกับทีมพลังการนะครับ
ลงไปข้างล่างเหรอกระโดดลงข้างไหน
ทุกท่านที่เคารพครับ เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่ให้ชื่อว่าต้นข้าว
อยู่ใกล้ๆ
และให้ชื่อว่าทุกท่าน ให้การยินดีแล้วก็เข้าสู่ห้องหัวใจ จนมาถึงทุกวันนี้เกือบ1 ปีเต็มที่ทุกท่านให้ความรักความเมตตา กับต้นข้าวต้นนี้ ข้าวต้นนี้จะสวยงามได้ ย่อมต้องอยู่ที่ผืนดินที่ดี แล้วก็มีปุ๋ยที่ดี วันนี้ทุกท่านให้ความรักนั่นคือปุ๋ยที่ดี ทุกท่านให้ความเมตตานั่นคือลม ที่จะพัด พาต้นข้าวต้นนี้ ให้ปลิวไสวและสวยงามได้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกคนครับ หนึ่งบทเพลงจากใจน้องต้นข้าวขอบคุณแฟนเพลงครับ
ตรงเลยนะคะตรงเลย
แกมี
อยากเดินให้รอบเลยนะคะเพราะว่าได้เจอกันน้อยน้อยอยู่ไกลมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนูแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่
ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว
ปราณี หลั่งไหล หนู ขอ ฝากน้ำต้นข้าวไว้โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป
ตกอีกแล้ว อ๋อลูกเปียกอีกแล้วนะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยฝนตกนะคะ
ค่ะ ป้าแจงจ๋าดีค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออยู่
ของเราโดนน้ำก็ไม่ได้นะเนี่ยพาแบงค์อะไรเนี่ย
แฟนเพล ง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใครใคร รักคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่
มันได้อะฝนตกอะ
ช่วยเป็นแรงใจ ให
ตายแล้วตั้วเอง
หนูดัง มา
ฮะ
ขอ
เออ
องค์เทวา
เดี๋ยวโทรศัพท์เราก็จะเสีย
สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยอุ๊ยเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกน้องไป
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ต่อยอ่ะ
ฮะ
ลูกน้องจะตีกับคนดูแล้ว
อะไรนะ
ลูกน้องจะตีคนดู
เหรอ
ไอ้นี่มันกวนตีนให้มันเต้นแว่นตามันเต้นอ่ะ
ใครตัว
ลูกน้องไอ้นานามันอ่ะ
ขออยู่
ที่พาไปแท็กซี่โอเคที่พาไปไหมเหรอ
คู่แฟน
ที่พาไปแท็กซี่อ่ะ
อ๋อ
เพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง
เขาดูอยู่ไปเต้นดังเขาดูไม่ได้เขาบอกไงเขาลบเลยมันก็เต้นตัวเขาไง
หรือดัง กว่าใคร ใคร
ที่มีเรื่องอะไรที่เราทำนี่นะ
เหรอ
โตน่ะ
เพราะคุณผู้
ไอ้ตัวแสบเนี่ย
ฟัง เท่านั้น
เขาจะดูก็ไปเต้นบังเขาอ่ะ
ยิ่งใหญ่ ช่วย
เหรอ
เขาเลี้ยวซ้ายมันก็บังซ้ายเขา
แผลงใจ ให้โด่งดังมา ขอบคุณค่ะ
ตายละฝนตก
ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ว่างตก
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ